ขอ
ดีใจค่ะตื้นตัน
ดีครับ
ค่ะ
นะจะได้สมความปรารถนากลับไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามีโชว์ต่อไปนะครับในการ
ค่ะ
เอ่อขอขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะเรียนเชิญนะคะนักแสดงทุกท่านนะคะถ่ายภาพตรงนี้ด้านหน้าก่อนนะคะแล้วก็ถ่ายภาพก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะรับชมโชว์ชุดต่อไปนะคะศิลปินนักแสดงทุกท่านขอเรียนเชิญนะคะและขออนุญาตนะคะกราบเรียนเชิญค่ะหม่อมหม่อมหลวงนะคะภัทรสุดากิติยากรนะคะท่านรัศมีนะคะศรีตละวรางนะคะผู้อำนวยการกองคดีเทคโนโลยีและสารสนเทศกรมสอบสวนคดีพิเศษ
อ่าอ่า
ดี เอส ไอ นะคะ แล้วก็เหล่าดาราศิลปินทุกท่านที่มาวันนี้ขออนุญาตถ่ายภาพก่อนนะคะ ขอเรียนเชิญพี่ทูลธีรยทรัพย์ด้วยนะคะเป็นเกียรติมาในงานของเราด้วยกับเรียนเชิญนะคะ
พี่บ๊อบบี้ครับพี่บ๊อบบี้พี่ทูลหิรัญทรัพย์นะครับ
ค่ะพี่แก้วปิ้งไก่เนาะคุณต่ายแม็กซิมเนาะพี่ยานะคะพี่ยานักแสดงโปรเจกต์นะ
เชิญเลยครับ
น้องโบซุปเปอร์วาเลนไทน์ค่ะเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญนักแสดงทุกท่านเลยนะคะแล้วก็นางรำทุกท่านนะคะคุณเอ๋นะคะพี่ดาพี่ดานาคราชใช่ไหมนะคะต้องเรียนเชิญเลยนะคะถ่ายภาพตรงนี้ก่อนนะคะ น้องต้นน้ำนะคะต้นน้ำลิเกกลับหรือยังจ๊ะลูก ยังอยู่ไหมรำชุดแรกของเราเลย เรียนเชิญนะคะเรียนเชิญสื่อทุกท่านถ่ายภาพตรงนี้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมีการรำโชว์ไปเรื่อยๆนะคะ จ้ะน้องอ่าโอเคนะคะขอเรียนเชิญนักแสดงนะคะท่านใดที่ที่ที่อยู่ตรงนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ ใช่ขออนุญาตเรียนเชิญนักแสดงทุกท่านบางทีอาจจะเอ่ยชื่อไม่หมดค่ะต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะนักแสดงท่านไหนมาถึงแล้วนะคะ พี่ดิบอยสเกลกลับยัง กลับ <laughs> นะคะพี่ฝนธนสุนทรก็มาแต่ว่ามีถ่ายรายการช่วงบ่ายเลยกลับก่อนเนาะ นะคะ ค่ะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตทุกท่านถ่ายภาพตรงนี้ไว้เลยนะคะแล้วก็อีกสักครู่หนึ่งจะมีการรำนะคะอย่างต่อเนื่องเหลืออีกหลายชุดเลยค่ะแต่อยากให้ท่านได้เก็บภาพตรงนี้กันก่อนนะคะ
มันไม่ดีจะเป็นไข้
โอ้โหต้องบอกว่าวันนี้สื่อมวลชนมาเยอะเนาะมาหลายแขนงเลยเนาะพี่เบิร์ตเนาะ
มันสองอย่างกันนะ
นะคะ
ฮะ
รำให้ครูกับรำให้คนดู
ศิลปินนักแสดง
อยู่ที่เรานะ
เพราะว่าลำลำไปทางนู้น
ท่านไหนนะคะที่มิ้นไม่ได้เอ่ย
ถ้า
มันตะวัน
ชื่อไปต้อง
หันโน่
ตกมันเป็นตะวันตก
ขออภัยด้วยนะคะบางที
หันโน่มันก็จะเห็นใช่
เดี๋ยวจะเป็นไข้
อาจจะ เอ่อมองไม่เห็นบ้างตกหล่นบ้างแต่ขออนุญาตเรียนเชิญศิลปินทุกท่านที่มาถึงนะคะถ่ายภาพร่วมกัน
ผมว่ารำพวกนี้เขานี่นะต้องหันหน้าไปทางนะ
นะคะที่
ใช่
อันนี้ทิศ
ด้านหน้า
ต้องวันตะวัน
ตะวันออก
ตรงนี้ได้เลย
ใช่
ต้องหันหน้าทิศตะวันออก
นะคะเรียนเชิญนะคะ
หรือจริงๆแล้วถ้าไปไม่ได้ก็หันครึ่งหันหน้าไปทางทิศเหนืออย่างเดียว
เขาบอกว่าหันหน้าหันหน้ามาตรงนี้แล้วพอเวลาไหว้เสร็จแล้วไหว้ครู
หันหน้าทางทิศเหนือ อ่า ได้ครับอันนี้คือทิศเหนือ
อ่านะคะถ่ายภาพตรงนี้
ใช่
นี่ทิศเหนือ
เนาะโอเค
ขอบคุณครับ
ดีเลยครับดี
กราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะกราบขอบพระคุณ
ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณ
เดี๋ยว
ค่ะ
มากครับ
เดี๋ยวหลังจาก
ครับ
จากที่รำเสร็จเรียบร้อยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไล่ก็ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวโย เดี๋ยวล่วง
ขออนุญาตด้วยความเคารพนะคะลูกศิษย์ต้องเข้าแถว มา ที่ให้เข้าแถวเพราะว่า เดี๋ยวจะเกิดชุลมุนและช่วงโควิดด้วยให้มารับ
วัตถุมงคล
มา ที่ลาครู พวงมาลัยที่ลาครูตรงนี้ นะคะไปคนละคำ เพื่อไปสักการะที่บ้านเป็นสิริมงคลคนละหนึ่งคำ
เป็นสิริมงคล
หลังจากรำนะคะขออนุญาตเป็นเข้าแถวเว้นช่องว่างเว้นระยะห่างด้วยนะคะแล้วก็ ถ้า หมากไม่พอ เดี๋ยวคุยกัน ค่ะ
โอเค
นะคะและนักแสดงทุกท่านที่ถ่ายภาพเมื่อสักครู่นี้หรือว่ามาในงานนะคะเอ่อท่านพระอาจารย์บอกว่าเดี๋ยวพระอาจารย์จะมีวัตถุมงคลให้ด้วย
นะคะ ค่ะ
อ่า
จากวัดนี้นะครับ
วัตถุมงคลนะครับของ
ค่ะ
จากวัดเทพพลนะครับ
ขลัง จำวัด
ค่ะ
วัดสี่ร้อยกว่าปีนะครับอยู่มาตั้งแต่สี่ร้อยกว่าปีนะครับวัดเทพพล
อืม โอเคค่ะ
อ่าต่อไป
รอแป๊บนึง
ขอเชิญนักแสดงแคนดี้นะครับขอ ขอเพลงเลยนะครับ
ได้เลย
อืม
การแสดงของแคนดี้เลยครับ
ค่ะเพลงมาได้เลยนะคะ
เพลงมาได้เลยนะครับ
ขอเสียงปรบมือกับคุณแคนดี้ด้วยค่ะ
สวยงามนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ คุณแคนดี้นะคะรำสวยมากจริงๆนะคะ โอ้โห นะคะ งดงามมากๆนะคะ นี่ก็เป็นการรำนะคะ ให้กับครูเช่นเดียวกันนะคะ ขอบพระคุณนะคะคุณแคนดี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ต่อไปขอเพลงน้องแพรได้เลยจ้า